ไปแล้วเรือ กราบสบายดีพี่น้อง สบายดี สวัสดี FC สู่ขูสู่คนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้องเด้อ ทักทายอัน วันหยุดพี่น้องเอ้ยทักทายช่วงวันหยุดเนาะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาอยู่ที่ ทุ่มครึ่งพี่น้อง หรือว่า7 โมงครึ่งเนาะ มื้อนี้พาออกมาเที่ยวไกลเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องพายมาดูเห็น <laughs> เปิดคลิปมาเลย คิดว่าตอนนี้น้ำอยู่ไส ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ทางเข้าไอคอนสยามเด้อพี่น้องเด้อหลังจากที่แบบ รู้สึกว่าตัวเองก็บ่ได้มาไอคอนนี่ ตั้งแต่ปีใหม่เด้พี่น้องก็บ่ได้มาเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศเนาะพี่น้องโอ้โหนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ โอ้ นี่เป็นห้างไอคอนสยามเด้อพี่น้อง โอ้ สวยมาก โอ้ ไอคอนสยามนี่ก็เป็น ห้างที่มีชื่อเสียงและก็โด่งดังมาก ๆ เลยนะพี่น้อง นี่นะ พี่น้องก็สิงงนี่เขาเจ้าเฮ็ดได้จั่งใดเนาะข้อยก็ยังงงพี่น้องเขาเจ้าคือเฮ็ดได้เนาะเบิ่งน้ำตกแบบนี้นะ เออสวยแรงทุกคนบรรยากาศยามกลางคืนเนาะมื้อนี้นะน้ำมันสิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศเนาะหรือว่ามาเที่ยวไอคอนสยามเด้อพี่น้องเด้อเป็นตอน เย็นเนาะ ของวันเสาร์วันที่9เดือน3หรือว่าเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะปี2567เนาะท่านผู้ชมเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิมีหยังให้เบิ่งให้ชมนะเดี๋ยวเรามา เที่ยวนำกันเลยพี่น้องโอ้อันนี้เป็น ทัวร์พี่น้อง ทัวร์ต่างชาติแม่ ป้า โอ้ อันนี้เป็นทัวร์ต่างชาติมีแต่ผู้บ่าวแหม อันนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ ป้า ผู้ใดก้าวขาเข้ามาไอคอนสยาม โอ้โฮบ่ มีไผ ที่จะบ่ถ่ายรูปหรือว่าที่จะไม่ตะลึงนะท่านผู้ชม โอ้โฮนักท่องเที่ยวพี่น้อง ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย โอ๊ยจักสิว่าจั่งใดน้ำก็บ่ได้มาเหิงแล้วเดะประมาณตั้งแต่ ช่วงปีใหม่พี่น้อง อันนี้เขาเจ้าน่าจะเฮ็ดตั้งแต่ ช่วงตรุษจีนน่ะ น่าจะเฮ็ดตั้งแต่ก่อนตรุษจีนเนาะ โอ้โฮอันนี้เป็นท่าเรือเด้อพี่น้องเด้อ เป็นท่าเรือ ไอคอนสยามเนาะ โอ้ คนหลายแรงเห็นบ่ ท่านผู้ชมคนหลายแรงเนาะ โอ้โห ท่าเรือนี่คนหลายแฮง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งมุมสวยๆเนาะ หม่องนี้เพิ่นจะมีน้ำพุเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิเป็นเวลาแหม เวลาของเพิ่น เพิ่นสิเปิดน้ำพุช่วงประมาณ 6 โมงพี่น้อง 6 โมง ทุ่มหนึ่ง แล้วก็ 2 ทุ่ม อิหยังประมาณนี้แหละ วิวงามบ่พี่น้อง โอ้ งามบ่ คนหลายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะ วันเสาร์ โอ้ งามบ่พี่น้อง ที่นี่เป็นจุดเช็คอินของคนทั่วโลกไปแล้วนะพี่น้อง โอ้ ที่นี่นักท่องเที่ยวเยอะมากนะ ต่างชาติ ยังสินะ อันนี้เป็นท่าเรือเด้อพี่น้อง โอ้ ท่าเรือคนหลายแฮง
ทร บีทีเอส สะพานตากสิน 8 บาท สาทร โบ๊ทนาว สาทร บีทีเอส สะพานตากสิน เอเนเชติก ทิเก็ต 8 บาท 8 บาท สาทร บีทีเอส 8 บาท สาทร บีทีเอส สะพานตากสิน 8 บาท 8 บาท โบ๊ทนาว สาทร บีทีเอส 8 บาท
โอ้ นักท่องเที่ยวเยอะมาก มีแต่ชาวต่างชาตินะพี่น้อง อะไรจะขนาดนี้ท่านผู้ชม คนคือมาหลายแท้นี่นะ โอ้ อันนั้นเป็นทางเข้าเด้อ ทางเข้าไอคอน โอ้โห โอ้โห มาโมมาแตง อันนี้น่าจะเป็นคนรอขึ้นเรือนะ ป้า พี่น้อง คนรอขึ้นเรือ อันนี้เป็นบรรยากาศคนรอขึ้นเรือสำราญเนาะ ป้า พี่น้อง วิว วิว พี่น้อง โอ้ ความงาม เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะ ไอคอนพี่น้อง โอ้ ต่างชาติหลายหลายแหม น้ำพุเพิ่นจะเปิดเป็นเวลาพี่น้อง โอ้ ว้า ป้อป้อคน และนี่คือ ไอคอนสยาม โอ้โหคนหลายแฮงพี่น้อง จักมาอิหยังแล้วขอให้ได้มาพี่น้องเอ้ยมาชมวิวนี่แหละ มาแล้วก็บ่ผิดหวังนี่แหละ มาแล้วก็ไม่ผิดหวังนะ โอ้ มีแต่นักท่องเที่ยวอีหลีพี่น้อง ว้า เวลานี้ประเทศไทยคือปังมากนะ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยหลายขนาดพี่น้องเอ้ย ว้า ว้า ปาติโต ว้า เป็นจังหวัดข่าวสารพี่น้อง ไอคอนสยาม โอ้มีคนรอขึ้นเรือ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ โอ้ยน้องอีน้องก็จะนั่งอยู่นั่นนะ นั่งรอเบิ่งน้ำพุได้นี่ โอ้ มื้อนี้ก็มากับหมู่3-4คนนี่แหละ แต่ว่าเขาเจ้าขึ้นไปข้างบนน่ะบ่ได้ขึ้นเนาะน้ำก็เลยถ่ายคลิปข้างล่างให้พี่น้องเบิ่ง ป๊าดพี่น้องอหลีอหลอเดะ โอ้ปังมากนะประเทศไทย ป๊าดหม้องนี้เป็น ป้ายเนาะ เขียนว่าไอคอนสยามโอ้บ่ได้มีแต่ปานนั้นเป็นท่าเรือที่2ท่าเรือที่1อยู่ทางนี้พี่น้อง อา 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 โอ้ อาพี่น้องมีแต่ทัวร์เดะนี่นะ อา ป๊าดมีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งนั้นพี่น้องเอ้ย โอ้ยคิดว่าตัวเองอยู่ต่างประเทศเดะนี่ตอนนี้ ว้า นักท่องเที่ยวมีแต่ต่างชาติ โอ้ย โอ้ ป๊าอีหลีอีหลอพี่น้องคนน่ะมากองกันอยู่พี้เบิดเขาเจ้าสิขึ้นเรือสำราญเนาะ แต่ว่าข้างในก็หลายอยู่แล้ว น้ำเข้าไปเข้าห้องน้ำก็โอ้คนหลาย โอ้ อันนี้แล้วก็จะถึงบอกว่าเมืองไทยปังมากเนาะโอ้นักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่ภาพจริงๆนะไม่ใช่การแสดงนะคะ อืม อา อา อ๋อ อืม ข้อยคิดว่าข้อยอยู่ประเทศ อินเดียเดะนี่ ว้า พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว้า ไปแล้วเรือ สำราญไป แล้วลำหนึ่ง พี่น้องมีแต่ชาวต่างชาติอะลีเหรอ บ่มีคนไทยเลยคนไทยส่วนหน่อยว่าซั่นซะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย พี่น้องมีแต่ทัวร์ทั้งนั้นเลยนี่นะ สงสัยก็จะขึ้นเรือลำนี้ ที่รออยู่นี่ บ่ได้ขึ้นไป ในหาดซ้ำพี่น้องเอ้ยพามาเบิ่งนักท่องเที่ยวนี่แหละมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ้าวมีแต่ต่างชาติอีหลี ส่งเขาเจ้าขึ้นเรือดอกพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ได้ขึ้นก็บ่เป็นหยังแล้วเนาะได้เห็นเขาเจ้ามีความสุขเราก็มีความสุขแล้ว มีแต่ทัวร์ชาวต่างชาติทั้งนั้น มีแต่ตัว เต็มหมดเลย เบิ่ง โอ้ยาวไปฮอดพู้นพี่น้อง อันนี้คือคิว ต่อกันเด้เนี่ย อุ้ยต่างชาติทั้งนั้นเลยพี่น้องเบิ่ง สังเกตเบิ่งตามคลิปเลย เออคนไทยแบบ แทบสิบ่มีเลยนะ ว้า อันนี้เป็นบรรยากาศต่อแถวขึ้นเรือ สำราญเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศต่อแถวนะ ขึ้นเรือสำราญนะคะ ยาวเป็นยาวเลยแถว <laughs> โอ้หัวแถวอยู่พู้นอันนี้ปลาถ่ายแถวเด้อพี่น้อง ว้าว ว้าว โอ้บรรยากาศ นักท่องเที่ยวกำลังสิขึ้นเรือสำราญเด้อนี่เด้อพี่น้อง เจ้าพระยา อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนชื่อเรือนะ ว้าพี่น้อง โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้เนาะ สุดๆพี่น้องเมืองไทยปังแฮง ปังกุริยี่เลยนะคะสังเกตเบิ่งเลย คนหลายขนาดโอ้นี่นักท่องเที่ยวเนาะส่วนหลายเป็นนักท่องเที่ยวนะชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยที่เขามาเที่ยวเมืองไทยเนาะพี่น้อง โอ้ ประมาณนี้เด้อทุกคน ลาแล้วพี่น้องมาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเบิ่งคลิป ลาแล้วพี่น้องสบายดีเที่ยวให้สนุกเด้อนักท่องเที่ยว เที่ยวให้สนุกนะคะบ๊ายบาย